การฟาร์มลากกระดูกวิญญาณช่วงต้นเกม ฟาร์มอย่างไรดี ใช้ตัวแบบไหนดี ตัวละครก็น้อยมีจำกัด วงแหวนก็ยังจำกัดอีก เดี๋ยววันนี้ไปดูกันพร้อมกันกับคาบเรียนพิเศษจารย์แจ๊คกันครับ กราบสวัสดีชาวสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับจารย์นะครับ จารย์แจ็ค WineNight Gamer วันนี้มาทำคอนเทนต์อย่างที่บอกกันไปในช่วงต้นก็คือการลงเลือกตัวแบบไหนเอาไปตีกระดูกวิญญาณดี แนะนำในการเล่นแบบเบื้องต้นสำหรับผู้เล่นใหม่ในช่วงต้นเกมแบบนี้นะครับ เนื่องด้วยการเล่นในช่วงต้นเนี่ยเราจะเล่นได้เฉพาะสายหนึ่งนะครับ หลายๆคนก็จะงงว่า เอ๊ะ สายหนึ่งคืออะไร สายหนึ่งก็คือการเปิดวงแหวนที่จำกัดนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายนั่นเอง อยู่ฝั่งซ้ายมือ ก็คือสายสัตว์ร้าย สายสัตว์ปีก สายงู แล้วก็สายพืช พอช่วงแรกทุกคนยังไม่สามารถเปิดวงแหวนวิญญาณส่วนฝั่งขวาหรือสาย2ได้นะครับ จะมีตัวละครตัวไหนเนี่ยที่เราสามารถเอามันไปเล่นล่ากระดูกวิญญาณได้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาแนะนำกันนะ ไป วันนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะมาแนะนำแบบละเอียดเลยนะครับ รวมถึงตัวเอาไปตัว buff หรือว่าตัวละครที่จะเอาไว้ในการสร้าง damage หรือเป็นตัว sup เนี่ยทั้งหมดเลยสำหรับสาย1นะครับ ย้ำว่าเฉพาะสาย 1 บางตัวละครเนี่ยมันเก่งในช่วงสาย 2 นะ อาทิเช่น เสียเย่น้องแมวดำนะครับ มันเก่งเมื่อสาย 2 เปิดแล้ว แต่ถ้าเป็นสาย 1 เนี่ย มันก็จะเป็นตัวกากๆตัวหนึ่งเลย บางตัวเล่นไม่ได้เลยในการตีกระดูกนะครับ ไปลุยกัน เนื่องด้วยจานไม่มีตัวจานขออนุญาตเปิดเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ ตัวแรกนะครับ เอาซือขานะ อันนี้ถามว่าแนะนำไหมจานไม่ค่อยแนะนำการตีกระดูกวิญญาณด้วยเอาซือขานะครับ การให้เกรดเอาซือขามันจะใช้เกรดที่เยอะมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งการตีกระดูกวิญญาณเราจะใช้เกรด แบบใช้เวลานานมากเกินไปเนี่ยทำให้สุดท้ายท้ายสุดทักษะที่ 1 จะใช้ถึง 5 เกรดมันจะเติมเกรดได้ช้าครับ แต่ว่าข้อดีมันก็ให้เลือดนั่นแหละนะ มา ตัวตีต่อมานะครับจารย์ขอแนะนำไปที่ หลงหลงนะครับ หลงหลงเนี่ยเป็นตัวละครสายตีกระดูกวิญญาณได้ไหม เล่นได้นะครับ ในช่วงแรกที่ไม่มีตัวอื่นนะ สายดอกไม้ล้วนของเขาเนี่ย สายแรกจะ buff สายโจมตีดีมากๆนะครับ รวมถึงการเร่ง turn รวม แล้วก็การ buff damage ถึง 19% ถือว่าดีมากๆ สาย 2 จะเป็นการแบบฟื้นฟูเลือดนะครับ save เวลาที่เราโดนสัตว์วิญญาณเนี่ยตี เราจะเล่นยากมากๆ อันนี้สามารถเล่นได้นะครับ ถือว่าได้ถือว่าโอเคเลย ตัวต่อมานะครับ ปู่กระบี่นะ ในสายหนึ่งของปู่กระบี่ในการล่ากระดูกวิญญาณเนี่ย ถามว่าจะแนะนำในการเล่นมากไหมก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากตัวละครตัวนี้เนี่ย ดีสุดคือต้องเป็นสายป่องนะครับ ถ้าหากเปิดพบ4วงนะ ก็ยังพอเป็นไปได้ในการเอามาเล่นนะครับ มู่ป่ายนะครับ มู่ป่ายเนี่ยเอาไปตีกระดูกวิญญาณดีมากนะครับ ในสายหนึ่งนะ เนื่องด้วยทักษะแรกนะครับ สามารถเจาะเกาะเป้าหมายนะครับ เป็นเวลา 2 turn ได้นะครับ อัตรา 30% เจาะเกราะ โดยลดเกราะเป้าหมายเนี่ยลง 100% นะครับ ในการโจมตีธรรมดาเนี่ยจะทำให้เป้าหมายรับเอฟเฟกต์ต่างๆเพิ่มมากขึ้น โดยถ้าหากจะเอาไปตีกระดูกวิญญาณด้วยใต้มู่ไปต้องมีจูจูชิงนะครับ ถึงแม้ว่าจูจูชิงเนี่ยจะไม่ใช่ตัวตีกระดูกวิญญาณ ที่ดีในสาย1นะ เพราะว่าสาย1มันไม่ได้ตอบโจทย์นะครับ จูชิงจะเล่นในสายด้วงมากกว่า แต่มีทักษะที่3นะครับ จูชิงเนี่ยจะทำ damage โจมตีใส่เป้าหมายเดี่ยว และมีโอกาส 20% ที่จะโจมตีศัตรูซ้ำอีก1ครั้ง ซึ่งเราน่าจะปลดล็อกแหวน 1,000 ปีก็สักโอกาส 25% ตีแบบเบิ้ลเบิ้ล ดังนั้นเมื่อใต้มู่ป่ายเนี่ยลดเกราะให้แล้วนะครับ จูจูชิงจะตีเป้าหมายตัวนั้น และถ้าโอกาสมันออกเนี่ยก็ถือว่าทำ damage ได้อย่างดีเลย ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีตัวไหนมาลดเกราะให้เนี่ยจะมองว่า มันก็ได้ในระดับกลางๆอ่ะ แต่ถ้าเราของไม่ได้เยอะเหมือนชาวบ้านชาวช่องไม่ได้เติมเยอะอ่ะสายฟรีๆก็จะได้ลำบากหน่อยนะ ตัวต่อมานะครับอ้วนไฟนะครับอ้วนไฟในสายหนึ่งเนี่ยก็เป็นสายที่ไม่เลวนะในการโจมตีเป้าหมายวงแหวนหงคำรามนะครับหรือว่า พญาหงคำรามเนี่ย ถือว่าเอาไปตีกระดูกวิญญาณในสายโจมตีหมู่ได้ดีนะครับหลายตัวคือการโจมตีหมู่เนี่ย ไม่ต้องสนใจว่าเป้าหมายจะเป็นสายไหน มันจะทำ damage โดยคูณจำนวน ศัตรูที่มีของฝั่งตรงข้าม แล้วจะทำให้เราเล่นได้นะครับผสานกับวง2ที่ช่วยในการคืนชีพให้กับตัวเขาเองได้ ตัวของไฟเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลย และถ้าหากว่าเราเปิดถึงสาย4นะเปิดถึงสาย4ได้ในสาย1เนี่ยวงที่4ก็คือการที่วางเพลิงวางขณะไว้ตรงเท้าสัตว์วิญญาณ ทำความเสียหายเป็น overtime นะครับก็คือทำความเสียหายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดังนั้นการตีกระดูกวิญญาณแล้วเราอยู่นานๆอย่างเงี้ย เราทำความเสียหายไปเรื่อยๆเลยครับถึงแม้ว่าจะไม่มีตัว damage อ้วนไฟตัวเดียวก็สามารถ ลากกระดูกวิญญาณให้กับทีมเป็นตัว damage หลักได้เลย เออหลงนะครับหนึ่งในตัวละครที่ไม่ได้เหมาะกับการลากกระดูกวิญญาณแต่ถ้าไม่มีจริงๆ ก็สามารถใช้ได้ นะความสามารถของเขาเนี่ยในสายของ นกเนี่ย ถือว่าแรงนะในระดับ Single Target Single Target แรงมากนะครับเป้าหมายเดี่ยว โดยสิ่งที่ดีที่สุดในการลากกระดูกวิญญาณถ้าเออหลงมีวงแหวนที่4มันจะเป็น buff ให้กับตัวเองนะครับมิติมังกรไฟเนี่ย พลังโจมตีจะอัปเกรดเพิ่มขึ้น 37.50% เป็นเอฟเฟกต์พิเศษ ซึ่งมันดีมากๆครับ เรา buff ไปเรื่อยๆให้กับตัวเองแล้วเราก็ตีกระดูกวิญญาณมันใช้ได้ในช่วงที่ชาวบ้านชาวช่องยังไม่เปิดสาย2ครับเออหลงก็เป็นหนึ่งในตัวที่น่าตอบโจทย์นะ เสียเย่เป็นตัวตีกระดูกวิญญาณนะครับอันนี้จะขออนุญาตตัดทันทีนะสำหรับสาย1นะครับเนื่องจาก วงแหวนวิญญาณติดตัวที่เป็นสายนกเนี่ยเสียเย่จะมี stack โจมตีได้สูงสุดเพียงแค่ 3 ครั้งเท่านั้น การโจมตี 1 ครั้งจะลด stack ลง 4 ครั้ง เมื่อ 4 32 หมดเสียเย่จะเบาบิวมากนะครับ ไม่แนะนำในการเอาไปตีกระดูกวิญญาณ เย่กวนนะครับ หรือว่า เบนจามาศ เป็นหนึ่งในตัวละครที่หลายๆคนน่าจะเปิดกันได้ค่อนข้างเยอะ จารย์มองว่าการตีกระดูกวิญญาณด้วยเย่กวนในช่วงต้นเกมกับสาย 1 ถือว่าดีนะ ถือว่าไม่เร็วนะครับ การสร้างบาดเจ็บสาหัสเนี่ย โดยเอฟเฟกต์ของมันจะเสริมความเสียหาย 4% ของเลือด พลังโจมตีสูงสุดนะครับ โดยไม่เกินพลังโจมตี 60% ของผู้ใช้ ซึ่งมันดีมากๆ มันอิงตามเลือดของฝ่ายตรงข้ามนั่นคือเป้าหมายเป็นสัตว์วิญญาณในการตีกระดูก เขาจะเลือดค่อนข้างเยอะครับ บาดเจ็บสาหัสจะค่อนข้างตอบโจทย์ในการใช้มากๆ ดีนะ อย่างน้อยมันเปิดมามันก็เอาไปตีกระดูกดีอยู่นะครับ เปิดถึงวง 4 ก็ตอบโจทย์ดีอะใช้แค่วง 1 วง 2 ก็ใช้ได้แล้วอะสำหรับการเอาไปตีกระดูกวิญญาณ มานะศูนย์ครับ สายตีกระดูกวิญญาณที่บอกเลยว่าดีสุดๆสำหรับ การเอาลงนะ สายดอกไม้นะครับ เป็นสายที่ใช้กันเยอะอยู่แล้ว วง 1 ซับเกตครับ วง 2 ทำให้ทีมของเราเนี่ยถึกขึ้นนะครับ ตัวเองก็ถึกขึ้นรับ damage น้อยๆลง วงที่ 4 นะครับ ซับ damage ให้กับตัวเองนะครับ โดยมอบให้ 6% นะครับ ต่อ 1 ระดับ ต่อเนื่องถึง 3 turn เท่ากับว่า 6 32 นะครับ 6 32 บ้าอะไรครับ 6 38 นะครับ 18% ที่จะมอบ ชั้น damage ให้สูงสุดนะครับ โดยสูงสุดที่รับได้ถึง 10 ชั้นเลยนะ ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับ ตัวละครตัวนี้ที่เอาไปตีกระดูกวิญญาณ หมาลมนะครับ หมาลมในช่วงต้นที่ใช้สายเสือเนี่ย การตีกระดูกวิญญาณของเขาเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะ ไม่น่าเกลียดครับ สับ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  นะ buff ความเร็วแล้วก็สับได้ หรือว่าเปิดแค่ 3 วงเนี่ย วง 1 วง 2 วง 3 เนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะครับ เอาไปสับสับสับหากกำลังมองหาร้านเติมเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันอยู่ จานแจ็คขอแนะนำร้าน Junebiko แพ็ครายเดือนสุดฮิตอย่างแพ็คไส้กรอกก็เพียง 90 บาทเท่านั้น หรือจะเป็นแพ็คโกในระดับขึ้นมา ก็เพียง 220 บาท สายสุ่มกาชาใบสุ่มแพ็คใหญ่ก็คุ้ม หรือจะเป็นสายเติมเพชร 3,700 บาท เติมผ่านร้านเพียง 3,300 เท่านั้น ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สะดวกรวดเร็ว ร้านจดทะเบียนอย่างถูกต้อง มั่นใจได้กับเครดิตหลักล้านในการบริการมากกว่า 4 ปี ไม่มี refund แน่นอน อย่าลืมคิดจะเติมเกมนึกถึง Junebiko ลิงก์อยู่ใต้ description เกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะครับ หัวอู่ครับ หัวอู่สายงูเนี่ยหรือว่าสายแรกเนี่ยเป็นสายที่ช่วย buff ตีกระดูกวิญญาณได้แบบ สุดยอด OP มากครับ ความสามารถติดตัวเนี่ยจะเพิ่มอัตราการแผดเผานะครับหนามไฟ วงที่ 3 นะครับ มีโอกาสทำให้เป้าหมายติดไฟเป็นเวลา 2 turn ถือว่าดีมากเพราะว่ามันจะเสริม damage ให้ แล้วก็สิ่งที่เป็นไฮไลท์ในการตีกระดูกวิญญาณที่สุดของน้องหัวอู่นะครับ ก็คือแหวนที่ 4 ระบำเพลิงตะวัน มันจะมอบ buff นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย ทำให้สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 51.92% ซึ่งมันเพิ่มเยอะมากๆครับ นี่คือวงแหวนที่เอาไว้ช่วยในการ buff ตีกระดูกวิญญาณได้แบบ ติด top เลยอะของสายการ buff นะ ดีมากๆจริงๆนะครับ ถ้าหากว่าเล่นสายงูและปลดวงแหวน 4 ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่ buff โจมตีได้ดีมากๆ เพิ่มขึ้นมากว่าครึ่งหนึ่งอะ 50% อะ ตัวต่อมานะครับ ถังยี่หัว ถังยี่หัวเนี่ยมันเป็น patch ลัดมานะทำให้บางคนสามารถเปิดหาได้นะครับ จารย์เองก็มีเหมือนกัน โดยถังยี่หัวถ้าเป็นสายดอกไม้เนี่ย ก็เป็นสายที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับ เพราะว่ามันสามารถเพิ่มอัตรา critical rate ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ ซึ่งเอาไปตีกระดูกวิญญาณดีมากๆ และไฮไลท์ที่สุดของถังยี่หัวสำหรับสาย 1 หรือว่าสายดอกไม้ก็คือทักษะที่ 4 ครับ ความสามารถในการทักษะนี้ก็คือ เพื่อนของตัวเองเนี่ยสามารถใช้ทักษะได้เลย นะครับ ถ้าหากว่าเรามีเลือดไม่พอ เราจะเสียเลือดของตัวเอง 30% สำหรับเกรด1เกรด get ไหม สมมุติว่าเราใช้ถังห้าว เราต้องการโดดตีแล้วเรามี 2 เกรดอะ เราขาดเกรดหนึ่งใช่ไหม ถ้าเรามี buff ทักษะนี้อยู่ มันจะต้องยอมเสียเลือดของตัวเอง 30% ครับ หรือว่าถังห้าวยอมเสียเลือดตัวเอง 30% จะได้รับเกรดทันที หรือว่าเราไม่มี 3 เกรดก็ตาม เราก็จะเสียเลือดเยอะมากๆ เพื่อให้ใช้ทักษะได้ นี่คือสิ่งที่เอามาในการตีกระดูกวิญญาณดีมากๆครับ แต่ถ้าดีที่สุดก็คงต้องไปใช้วงที่เป็นกิเลนสัมพันธ์ด้วย เพราะว่าเพื่อนร่วมทีมจะเสียเลือดเยอะ เนื่องจาก ยอมเสียเลือดเพื่อให้ใช้เกรดได้นะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ก็มันก็ใช้ได้อะ ตัวต่อมานะครับ อันนิ่งครับ อันนิ่งสายดอกไม้นะ ดีมากๆสำหรับลงกระตีกระดูกวิญญาณ สำหรับ ไม่มีเกรดเลย คนไม่มีเกรดนะครับ ไม่มีมาร ถึงมีมารก็จริง ควรเอาอันนิ่งไปเสริมครับ การให้เกรดที่ต่อเนื่องสัมพันธ์กัน damage ของทีมจะออกได้เรื่อยๆ เกรดจะแบบให้กันได้เรื่อยๆครับ จะไม่มีแบบหมดเกรดนะ ทักษะ1ครับ ให้เกรดได้ดีมาก 2 ตัว วง 2 ก็เป็นฮิวเลือด วง 3 ก็เป็น damage นะครับ วง 4 ก็เป็นฮิวเลือด ถ้าเปิดถึง 4 วง เอาลงเล่นกระดูกวิญญาณได้อย่างสบายเลยครับ ตอบโจทย์ในทุกๆสายทั้งเรื่องเกรดทั้งเรื่องเลือด ทั้งเรื่อง damage เลย ทวินเทลนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่หากว่าทุกคนไม่มีกันก็ สามารถเอาไปใช้ได้สำหรับการตีกระดูกวิญญาณ โดยสาย1เนี่ยมันจะ buff บวกเร่ง turn damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคน ถือว่าดีครับในการตีกระดูกวิญญาณ skill 2ก็ เร่ง turn ทั้งทีมนะครับ แล้วก็ไฮไลท์คือ skill 4ที่มีโอกาสที่จะได้เกจจากการที่ศัตรูโจมตีเรา ไม่แนะนำเท่าไหร่ในการลงตีกระดูกวิญญาณ แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็สามารถใช้ได้นะครับ ตัวต่อมานะครับ เย่หลิงหลิงนะครับ ในการตีกระดูกวิญญาณเนี่ยแน่นอนเราต้องเจอกับ damage ฝั่งตรงข้ามที่มันล้นเหลือจริงๆ ตีเราได้อย่างถึงพริกถึงขิงจริงๆนะครับ ทางด้านของเย่หลิงหลิงเนี่ยมีความสามารถในการฮิวเลือดที่โหดมากๆครับ มันจะสามารถ save เพื่อนร่วมทีมให้ทำ damage ได้อย่างต่อเนื่อง เราจะได้ไม่ตายเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ตอบโจทย์สำหรับทีมที่บาง ไม่มีตัวฮิวเลือดนะครับ รวมถึงทักษะ4สายดอกไม้สามารถชุบชีวิตเพื่อนได้อีกนะ ถือว่าไปตีกระดูกวิญญาณได้ดีเลย 1 ตัวนะครับ ใต้ซือหรือว่า อาจารย์ใหญ่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาไปตีกระดูกวิญญาณดีมากๆเลยนะครับ ในตำแหน่งของการ buff damage นะ เป็นสายค้อนที่ buff damage ดีมากๆ ทักษะติดตัวแค่ยืนเท่ๆนะครับ เพื่อนร่วมทีมก็ได้รับ damage เพิ่มขึ้น 10% นะ เป็นไง แค่ยืนเท่ๆ เพื่อนร่วมทีมทั้งทีม รับ damage แรงมากขึ้น 10% สบายครับ สร้างความเสียหายได้เพิ่มมากขึ้น หรือถ้ามีวงแหวนดีๆ ก็เพิ่ม defense เพิ่มป้องกันเพิ่มเลือดได้อีก นี่แหละครับโคตรเท่ และถ้าเปิดวงแหวนวิญญาณที่ 4 นะครับ สามารถเพิ่ม damage ให้ฝั่งเราได้ 20% เป็นเวลา 1 turn 1,000% ก็ 2 turn แล้วครับ แค่ 2 วงเนี่ย เอามา buff ในการตีกระดูกวิญญาณหล่อๆเลยนะ สบายๆเลยครับ ตัวต่อมานะครับ ถังซานย่านะครับ ถังซานระดับ SR ทุกคนน่าจะได้เป็นตัวฟรีกัน สายงูนะครับ ถามว่าตอบโจทย์มากไหมตอบโจทย์สุดๆเลยสำหรับคนที่ไม่มีจริงๆ ถังซานนะครับ จานจะเอาไปในตำแหน่งของการควบคุมและ buff damage ให้ทีม ทักษะที่ 1 เราก็ล็อก ตัว damage ฝั่งตรงข้ามที่มันจัดจ้านจ๋าๆคือแบบสมมุติเราเจอตัวเนี้ยโอ้โห ถ้ามันโดดใช้ทักษะนะ เราตายแน่ๆครับ ให้ถังซานย่าไปล็อก แล้วก็ทักษะที่ 3 นะครับ อันนี้ดีมากๆ มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเนี่ย ติด ไม่ใช่ติดดิ ทักษะ 3 เนี่ยทำให้เป้าหมายได้รับความเสียหายเพิ่มมากขึ้น 20% เราก็โจมตีใส่เป้าหมาย 1 ครั้งแล้วเราก็ล็อกตัวนั้นไว้ครับ ให้เพื่อนร่วมทีมโจมตีตัวนั้นตาม เป็นไง ดีนะครับ 20% 1,000 ปีก็ 22% ดีสุดๆเลยนะ ถ้าถึงขั้น 10,000 ปีเนี่ย เป้าหมายเป็น โจมตีว่องไวแต่โจมตีหนัก รับ damage เพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับ โอ้โห แค่โจมตีทักษะ 3 ทักษะเดียวเนี่ย ก็เป็นการ boost damage ให้กับทีมในการโจมตีได้แล้ว เจ๋งไหมล่ะ ตัวต่อมานะครับ น่าจะเป็นทางด้านของเจี้ยงจูเลยอ่ะ เพราะตัวอื่นๆเนี่ยมันต้องการสายที่เป็นป่องหรือว่าสายที่เป็นสาย2กันถึงจะเก่ง เจี้ยงจูนะครับ สายดอกไม้ล้วน นะใช้แค่วง1วง2วง3ก็เพียงพอแล้ว ทักษะ1จะเร่ง turn บวกกับให้เกจเพื่อร่วมทีม2เกจนะครับ ทักษะ2ก็ฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีม1คนที่มีพลังชีวิตต่ำสุด ทักษะ3ก็จะเป็นการตีปกติแล้วมีโอกาสที่จะได้รับเกจพลังวิญญาณ เมื่อได้เกจจาก3ก็เอา1ให้เพื่อน เมื่อได้เกจจาก3ก็เอา1ให้เพื่อน ตีกระดูกวิญญาณตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับสาย1ที่จารย์เอามาให้ในวันนี้ จารย์พยายามคัดสรรตัวที่เล่นเฉพาะสาย1ได้อย่างดีนะ บางตัวจารย์อาจจะตกหล่นไปบ้างนะครับ เราอาจจะเอาไปใช้ได้บางตัวอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มาก เพราะว่าในช่วงต้นเนี่ย ถ้าใช้ตัวที่จารย์แนะนำไว้มันโอเคมากกว่า คุณจะเลือกใช้ย่างอูตีก็ได้นะครับ อย่างอูตีเนี่ย ถ้าเป็นสาย stack เนี่ย มันต้องการวงแหวนที่เป็น ด้วงอ่ะเนี่ย ซ้อนทับสูงสุดนั่นคือการเก็บ stack ครับ ถามว่าช่วงต้นดีไหม ไม่มีจริงๆใช้สายนกล้วนก็ได้ครับ ในเกมเนี่ย หรือจะเป็นหัวอู่ซวงเนี่ย แรงนะครับช่วงต้น ใช้ได้นะ ไม่น่าเกลียดนะครับ ถ้าหากว่าใครไม่มีจริงๆอ่ะ ส่วนตัวละคร sup เนี่ยก็ให้ใช้ตามที่จารย์แนะนำได้นะครับ ตัว damage ก็จะประมาณนี้นะครับ นอกนั้นมันเอาไปตีกระดูกยันไม่ค่อยตอบโจทย์ และก็มีข้อจำกัดที่ค่อนข้างเยอะ นะ ใครมีตัวไหนอะไรแบบไหนก็เลือกใช้ในแบบที่ตัวเองมี แล้วเราก็ทำ damage ในแบบที่เราทำได้นะครับ ค่อยๆปรับ ค่อยๆประยุกต์กันไป เมื่อสาย2เปิดมันคือการพลิก meta อีก1 meta เลย เพราะว่าตัวละครเรากับความสามารถเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปแบบคนละด้านเลยนะครับ บางตัวที่ตอบโจทย์ในการใช้ใน1อย่างนะ อย่างเช่น จูจูชิงเนี่ย ตีปกติใช้นกเก่งมากเลยนะครับ เมื่อเปิดสายด้วง โอ้โห ตีกระดูกวิญญาณจัดจ้านมากๆ สายเก็บ stack โหดยิ่งดอง turn ยิ่งโหด เห็นไหม มันคือการพลิก meta เลย ตัวละครเกมนี้ไม่มีตัวไหนที่ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง อยู่ที่เราจะสามารถประยุกต์ใช้วงแหวน จัดสรรทีม เลือกทีม ให้เข้ากันได้มากแค่ไหน เราจะเล่นได้อย่าง ดีและเล่นได้อย่างสนุกนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆหลายๆคนที่กำลังมองหาตัวในการตีกระดูกวิญญาณ สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ ว่าทีมตัวนี้ตีกระดูกวิญญาณใช้ทีมแบบนี้ดีไหมครับ หรือว่ามีตัวในสต็อกที่เอามาปรับเพิ่มได้ดีไหมจารย์จะได้ตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะ แต่สำหรับคอมเมนต์ไหนที่จารย์ไม่ได้ตอบแล้ว เพราะว่าคอมเมนต์มันเยอะมากจริงๆก็ขออภัยด้วยนะครับ Good luck have fun นะครับ ขอให้วันที่สนุกของทุกคน เปิดได้ตัวดีๆ เปิดได้ตัวปังๆ สนุกกับเกมและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ